Would help a lot of people. I would like you to consider it.
ได้เวลาเปิดงานแอปพลิเคชันเซนดายาสาขาประเทศไทยค่ะ
ใช่แล้วครับ ผมกับพี่เฟื่องทำสำเร็จ ไซมอนเห็นถึงความตั้งใจของเรา เขาจึงไปทำหน้าที่เจรจากับทางบริษัทใหญ่ให้
ท่านสามารถลงทะเบียนแอปเซนดายาประเทศไทยได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ แต่จะสามารถใช้งานได้จริงในวันพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้ขอเชิญคุณเฟื่องนคร ผู้บริหารใหญ่กล่าวอะไรสักหน่อยค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นได้จริงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรมท่า แฟนของผมครับ ตั้งแต่มีข่าวไปเนี่ยนะครับ ว่าผมอยากจะเปิดเซนไดยาประเทศไทยเนี่ย ก็มีหลายคนครับที่ถามเข้ามา ว่าทำไมต้องเป็นแอปนี้ด้วย ต้องเล่าอย่างนี้ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เพราะพลังบวกที่ผมได้จากแอปเซนไดยาเนี่ยแหละครับ ทำให้ผมมีทุกวันนี้ ในสังคมเราเนี่ยนะครับ ที่ทุกคนมีสื่อโซเชียลอยู่ในมือ เราสามารถโพสต์ข้อความอะไรก็ได้ จนบางทีเราลืมหยุดคิดไปว่าข้อความนั้น เป็นข้อความพลังลบที่กำลังทำร้ายจิตใจใครอยู่หรือเปล่า ผมเลยอยากให้พื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่พวกเราทุกคนจะมั่นใจได้ว่า ในวันที่โลกใบนี้โหดร้ายกับเรา จนเราอยากจะหลีกหนีจากคำวิจารณ์แย่ๆ คำที่บั่นทอนจิตใจของเรา ขอให้พื้นที่เล็กๆตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่สร้างพลังบวก และส่งต่อพลังดีๆ อย่างที่แฟนผมเคยได้พูดไว้ว่า Life is short, smile while you still have teeth. ชีวิตมันสั้น รีบยิ้มก่อนที่ฟันจะหมดปาก และพื้นที่ตรงนี้ผมเรียกมันว่าเซนไดยาครับ
น้องกลมของพี่เห็นมาแต่เล็กแต่น้อยในที่สุด ชีวิตติ่งอย่างพี่กุ้งก็ complete แล้ว ยังไม่ได้สมัครแอปเลยนี่ ชื่ออะไรเดียว กุ้งถังเหรออะลองอุ้ยมัน กุ้งนครดีกว่า ใครมาสมัครก่อนฉัน
เอาละครับ และอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดตัวแอปพลิเคชันพลังบวกนะครับ ผมเลยอยากจะขอสร้างพลังบวก ให้กับคนที่ผมรักครับ เอาจริงๆนะเฮีย ผมอะตื่นเต้นกว่าตอนเข้าฉากวันแรกอีก
เวอร์ เออ แล้วมันจะไม่ไปแย่งซีนงานเปิดตัวแอปเหรอ
เฮียครับการขอแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องราวพลังบวก ตรงคอนเซ็ปต์แอปพอดีเป๊ะเลย
ดี เอาเฮ้ยเฟื่อง แล้วเองเอาแหวนเก็บไว้ตรงนั้นเนี่ยถ้ากลมมากอดเองผมก็รู้ดิว่าเองซ่อนแหวนไว้อะ
เฮียไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมเนี่ยจะระวังให้เต็มที่เลย
ดีมาก
ป่ะเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมตัวด้วยมีพูดเปิดนิดนึง เฮียไปนั่งพักก่อนดิ
เฮ้ยไอ้กลมอยู่นั่นไงมาเร็ว
เฮ้ย ดีใจด้วยนะมึง ยอด
พี่เฟื่องจะขอกูแต่งงาน
ขอแต่งงาน
กูได้ยินเขากับเฮียกอคุยกัน ดีใจด้วยนะมึง
มึงโอเคปะเนี่ย
โอเคดิจริงๆแล้วอะกูก็แอบรอให้เขามาขอแต่งงานอยู่แหละ
เพื่อนมีผัวแล้วว่ะ กูว่าได้แน่ มั่นใจไว้
ขอเชิญเฮียครับ แทนคำขอบคุณนะครับที่เฮียอยู่ข้างผม และก็ปกป้องผมมาโดยตลอด ในวันสำคัญของผมวันนี้ ผมก็อยากให้เป็นวันสำคัญของเฮียเหมือนกัน
ไก่เฟื่อง
ความขี้มโนของมึงเนี่ย ไม่เคยทำให้กูผิดหวังเลยจริงๆนะ
ถูก น้ำส้มคะ แต่งงานกับเฮียนะคะ
ค่ะเฮีย